จะลำบากใจแค่ไหนกัน เสียสละสูงส่งเหลือเกิน ที่จะเดินออกมาให้จบเรื่องนี้ไป ก็แค่คำแก้ตัวของคนพ่ายแพ้ เหมือนในวันนี้จะมีเหลือแต่แค่ความเห็นใจ คำว่ารักไม่หลงไม่เหลือให้เห็น นั่นคือเหตุผลที่มันชัดเจนฉันควรเป็นฝ่ายไป
เสร็จแล้วครับ TFR พอได้ ตัวเป็นตู้ข้าง สิบสอง นิ้วนะครับ ติดตั้งโดยช่างป๊อป ออโต้ซาวต์ ติดต่อสอบถามได้นะครับ
ก็แค่คำแก้ตัวของคนพ่ายแพ้
ศูนย์ แปดสองสอง ห้าสาม เจ็ดห้าสี่หกนะครับ
เหมือนในวันนี้จะมีเหลือแต่แค่ความเห็นใจ